สวัสดีคุณผู้ชมครับผม MeowWaan ครับ และวันนี้ตัวละครใหม่น่าคุ้นได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้ทำคลิปส่องความสามารถไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เหมือนผมมาอ่านเรียงความให้พวกคุณฟังมากกว่า เพราะความสามารถตัวละครนี่มันโคตรยาวเลยครับ วันนี้ผมจะมาสรุปสั้นๆให้พวกคุณดูแล้วกันนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง จะสรุปสั้นๆยังไงวะเนี่ยแม่งโคตรเยอะ ร่างแรกครับ pikkon ครับมีไว้รับตีนครับ การ์ดหมัดก็ธรรมดาครับ การ์ด blast ยิ่งธรรมดาเลยครับ การ์ดเขียวโคตรยาวครับมาถึงด่าพ่อฝ่ายตรงข้ามไปก่อนหนึ่งทีครับ จากนั้นครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับคีย์บวก สามสิบ ครับชาร์จ unique gauge สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ buff จอก่อ ยี่สิบ ทำลายการ์ดหมัดอีกฝ่ายหนึ่งใบครับใช้ใบที่สองแถม blast ให้หนึ่งใบครับใช้ใบที่สามทำลายการ์ดเขียวและฟ้าอีกอย่างละใบครับเอาให้แม่งหมดมือไม่ต้องเหลือสักใบเลย การ์ดฟ้าครับปาก้อนเขียวโง่ๆครับ damage การ์ดฟ้าบวก สามสิบ และโดนปุ๊บเพิ่มเวลาการเปลี่ยนตัว สาม วินาทีครับ ความสามารถของตัวละครขออนุญาตเล่าเฉพาะหลักๆนะครับ อะไรที่มันยิบย่อยก็ข้ามๆมันไปอะครับไม่มีประโยชน์หรอกครับ ลงมาครับ damage บวก หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ ตายเกิดเป็นโกต้าครับ ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ชาร์จคีไว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับจั่วการ์ดไวบวกหนึ่งและลงมาคีบวก ยี่สิบ ครับ ความสามารถพื้นฐานถือว่ามีครบนะครับสำหรับมาตรฐานของตัวละครใหม่ มี Cover Change Strike ครับ สามารถเรียกการ์ดเขียวขึ้นมือได้เมื่อหลบการโจมตีฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ครั้งครับ และเมื่อฝ่ายตรงข้าม Cover Change ได้อีก หนึ่ง ใบครับ เป็นความสามารถที่ใช้ได้อยู่นะครับ สามารถเรียกการ์ดเขียวขึ้นมือได้ถึง สอง ใบเลยนะครับ Main Ability ครับ จั่วการ์ดเขียวอีก หนึ่ง ใบครับ รีคีสามสิบ damage บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ Art Cost ลบห้าลดเวลาการเปลี่ยนตัว สอง วินาทีครับ ได้การ์ดเขียวเพิ่มอีก หนึ่ง ใบเป็น สาม ใบนะครับ กดได้เมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า วินาที ตัวละครนี้มี unique gauge นาฬิกาทรายนะครับ จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเวลาทั้งอยู่ในสนามและนอกสนาม และเมื่อเต็มจะรีเลือดให้เพื่อนยกเว้นตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และบวก damage ให้ทั้งทีมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ และทำให้มันโหดยิ่งกว่านั้นครับ ด้วยเกจตัวนี้ครับ ใช้ร่วมกับ gogeta ตอนที่รีไวเวลกลับมาด้วยนะครับ
End of the line. I'll leave the rest to you.
หลังจากที่รีไวเป็น Super Gogeta ครับ Strike Card จะมีท่าที่โคตรเท่และมี Blast Armor ให้ครับ ส่วน Blast Card จะใช้และรีคิสิบครับ การ์ดเขียวครับ รีคีห้าสิบ damage บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage Strike หรือ Blast ครั้งต่อไปบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์โจมตีไม่สนใจ Cover Change ของศัตรู สิบ วินาที ลบและป้องกัน debuff ไปเวลา สามสิบ วินาทีครับ และมีแอนิเมชันที่โคตรเท่ครับ สุดๆไปเลยครับการ์ดเขียว และแน่นอนครับการ์ดฟ้าครับจะขาดไปไม่ได้ก็คือท่าไม้ตายประจำตัวของ Super Gogeta นั่นก็คือ The Punisher นั่นเองครับ ความสามารถเมื่อกดใช้ครับบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Special Move Damage นะครับ และฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถรีเลือดได้เมื่อ เอช พี เหลือศูนย์เป็นเวลา สาม วินาที เมื่อโจมตีโดนฝ่ายตรงข้ามครับ จะบวก ยี่สิบ Art Cost ของฝ่ายตรงข้ามเป็นเวลา ห้า วินาทีครับ โดยรวมครับ เป็นความสามารถทั่วไปที่การ์ดฟ้าควรจะมีอยู่แล้วนะครับ แต่ Super Gogeta ตัวนี้ไม่ได้มีการ์ด Ultimate นะ มีแค่การ์ดฟ้าอย่างเดียวนะครับที่เป็นท่าไม้ตาย Main Ability ครับ เมื่อกดใช้ครับจั่วการ์ดฟ้าขึ้นมือ หนึ่ง ใบ restore เลือดตัวเอง ยี่สิบ และได้คีห้าสิบ ครับ การ์ดฟ้าครั้งต่อไป damage จะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และ cost ในการใช้การ์ดฟ้าจะลดลง สิบ ครับ เป็น buff ถาวรนะ สามารถกดใช้ได้เมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า วินาทีหลังจาก revive มานะครับ ความสามารถตัวละครครับจะคล้ายๆกับ pikkon ครับ และจะขอเล่าหลักๆเหมือนเดิมนะครับ เพราะบางอย่างมันไม่ค่อยมีประโยชน์ บวก damage หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ลด damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ชาร์จคีไว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จั่วการ์ดไวบวกหนึ่งเลเวล และลงมากัน damage แพ้สีเวลา สามสิบ วินาทีครับ เมื่อใช้การ์ด Strike หรือ Blast ครับ บวก damage Strike หรือ Blast สิบ วินาที และ damage การ์ดฟ้าบวก สิบ เป็นเวลา สิบ วินาทีครับ และเมื่อใช้ Strike หรือ Blast โดนเนี่ย จะลบ Art Cost ของ Strike และ Blast และทำให้ศัตรูโจมตีเบาลงนิดนึงครับ มี Strike Cover Change ครับ และเมื่อเหลือคนเดียวเป็น Last Stand ครับ บวก damage การ์ดฟ้า ยี่สิบ ลบ Art Cost Strike และ Blast และกัน Cover Change สิบ วินาทีครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับ ไม่ต้องมีก็ได้ครับ ไฮไลท์ของตัวละครนี้ครับ อยู่ที่ Unique Gauge ครับ ซึ่งเป็น Unique Gauge แบบเดียวกับ pikkon ครับ เป็น Unique Gauge ประเภทนาฬิกาทราย ซึ่งจะเพิ่มขึ้นตามเวลาทั้งอยู่ในสนามและนอกสนามครับ และ Unique Gauge ตัวนี้ครับใช้ต่อกับ pikkon เลยครับ ถ้า pikkon Unique Gauge เต็ม และเมื่อ revive มา gogeta ตัวนี้จะ Unique Gauge เต็มทันทีครับ และเมื่อ Unique Gauge เต็มครับ บวก damage ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และลบ ยี่สิบ cost การ์ดฟ้าครับ และจะสร้างความชิบหายฝ่ายตรงข้ามครับ โดยการ debuff ฝ่ายตรงข้ามถึง สี่ อย่างเป็นเวลา สามสิบ วินาทีครับรีเลือดน้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ความเร็วในการจั่วการ์ดลบหนึ่งครับ Ki Recovery ลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และ Ki Rate ลบไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โห เรียกว่า debuff บึ้มๆเลยครับ และความสามารถของตัวละครนี้ก็หมดแค่นี้ครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็เก่งระดับหนึ่งนะ ด้วยความที่มัน revival ได้ และมี Unique Gauge ที่ debuff ศัตรูได้ถึง สี่ อย่าง และ debuff แบบบึ้มๆเลยครับ แค่ debuff ศัตรูตรงนั้นก็ทำให้ศัตรูเล่นได้ยากแล้วครับ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากครับ โดยรวมแล้วความสามารถพื้นฐานมีครบ และโจมตีได้แรงมากๆครับ การ์ดฟ้านี่ถือว่าแรงมากๆครับ เพราะว่าทุกอย่างในการโจมตีเป็นการ buff การ์ดฟ้าหมดเลยครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่โกงๆแบบที่คุณเขาเจอกัน อย่างเช่นการ์ดเขียวของเบจิโต้บลูหรือว่าเกจการเคาน์เตอร์ของจาเนมบ้าอะไรพวกนั้นนะฮะ ซึ่งมันไอ้อะไรพวกนั้นเนี่ยมันไม่มีโอกาสให้คุณได้เลือกเลย ถ้าคุณโดนก็คือมันบังคับโดนนะครับ มันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ ซึ่งถ้าคุณจะถามผมว่าตัวนี้ควรจะเปิดดีไหมครับ ผมก็ตอบได้เลยว่าผมไม่ได้เปิดครับ เพราะว่าเทศกาล Legend เนี่ยมันกำลังจะมาในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้แล้วครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันแน่นอนมันทำมาเป็นตู้ดักแน่ๆครับ คุณดูจาก art มันดิมันตั้งใจทำซะที่ไหนล่ะครับ มันเหมือนการ์ดมันไม่ค่อยตั้งใจทำออกมานะ ความสามารถไม่ได้หวือหวา ซึ่งถ้าคุณไปเจอเนี่ย Ultra ที่เพิ่งออกใหม่ใน festival หน้านะครับ คุณอาจจะเจอความสามารถเคาน์เตอร์ได้ทุกอย่าง และส่วนคุณได้ ultimate และอาจจะใช้ได้ถึง สองสาม ครั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งผมว่ามันโกงกว่าตัวนี้แน่ๆครับ ผมไม่แนะนำให้เปิดอย่างแน่นอนครับ เพราะคุณจะเจอของที่โกงกว่าแน่นอนครับ เพราะเกมนี้มันคือเกมบันไดครับ มันเกมหมาครับ ว่ากันตรงๆนะฮะ ซึ่งการตลาดมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ตัวมันก็ต้องตก meta ไปเรื่อยๆ มันก็ต้องขายตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ แต่ผมไม่ชอบการตลาดแบบนี้เอาเสียเลยครับ มันดูดตังค์ลูกค้าเหลือเกินครับ และผมไม่แนะนำให้สนับสนุนเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณไม่อยากต้องการมันจริงๆ เพราะขึ้นชื่อว่าบันไดเนี่ยมันน่าเลือดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม เป็นการ์ตูน หรือเป็นของเล่นครับ มันเปลี่ยนจากโลโก้สีแดงเป็นสีฟ้าครับ ไม่ได้อัพคุณภาพอะไรเลยนะครับ แล้วยิ่ง drop คุณภาพตัวเองแถมเสือกอัพราคาขึ้นไปอีกครับ ขออภัยครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับ อาจจะไม่ถูกใจแฟนๆบันไดมากนักนะครับ แต่ผมเป็นลูกค้าคนหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่หว่า เพราะฉะนั้นครับผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกด like กด share กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ